สุดคลองบางกอกน้อยพายเรือตามหาบัวลอยจนเหงื่อพี่ย้อยโสมกายปากพี่ตะโกน
จ้างหนึ่งได้ถึงสี่ประโยคนี้ค่ะ ชัยชนะ บุญนะโชติศิลปินแห่งชาติเขาแซวตัวเองเอาไว้ เพราะทุกวันนี้หากไปขึ้นเวทีไหนจะมีลูกๆกับภรรยาประกบข้างกันตลอดนะคะ เหมือนกับภาพในงานเลี้ยงปีใหม่ย่านบางบัวทองค่ะ เขาเชิญศิลปินลูกทุ่งรุ่นเก่าๆไปหลายคนเลย และจองตัวนะคะพ่อชัยชนะเนี่ยมาโชว์กันทุกปี เพราะบอกว่าเจ้าของงานเนี่ยนะคะเป็นคนแปดริ้วหรือฉะเชิงเทราบ้านเดียวกับศิลปินแห่งชาติเนี่ยแหละค่ะ
ใจนางมันดังทางรถช้างคอดเหลือจากคะเนเจ็บปวดใจจำ
เหตุผลที่ต้องแพ็กกันมาทั้งครอบครัว อันนี้ไม่ได้เป็นเพราะว่าเสียงร้องหรือว่าเสียงตกร้องไม่ไหว ถ้าคุณผู้ชมได้ฟังนะเสียงพ่อชัยชนะยังดีอยู่เลยนะคะ แต่ว่าเป็นเพราะเนี่ยพ่อเนี่ยนะคะเวลาซ้อมอยู่บ้านเนี่ยซ้อมวันละ หกถึงเจ็ด เพลงทุกวันเลย ปัญหาใหญ่อยู่ที่เวลาเดินขึ้นลงเวทีหรือว่ายืนบนเวทีเนี่ยแหละ บางทีมีเต้นบ้างเล่นบ้างตามประสาคนชอบสนุกนะคะ จะให้ยืนเดี่ยวครอบครัวเขาเป็นห่วงจริงๆ กลัวเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ หากอยู่ไกลตัวกลัวจะช่วยกันไม่ทันค่ะ เพราะถ้านับอายุปีนี้ย่าง แปดสิบสอง ปีแล้วนะคะ บวกกับสุขภาพหลังรักษาอาการหัวใจตีบเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แม้กลับมาร้องเพลงได้ แต่ก็ไม่ได้แข็งแรงเท่าเก่า มีอาการไตฝ่อที่ยังรักษาอยู่ค่ะ
ว่าลูกสวย
ช่วงนั้นอาจจะเข้าโรงพยาบาล
อ๋อ
เข้าเข้าออกออก
อ่ะ
แต่มาปีนี้ห่างหน่อย
ตอนนี้ ตอนนี้หลักๆเลยคือคุณพ่อเนี่ยไตฝ่อ
ท่านประธานแจกด้วยครับ
แจกด้วยฮะ
ไปข้าง
เอาเหรียญไปด้วย
เหรียญวัดพระบาทน้ำพุนะครับ
ตอนนี้ที่เหลือจะทำคือต้องต้อง
ครับ
โดย
ตัดไต
ตัดไต
อ่ะนี้ด้วย
ข้างเนี้ย
ข้างที่ฝ่อ
นั่นด้วยน้องน้องด้วย
แต่ว่าพอเราจะตัดไตไปตรวจไตก็ไปเจอเป็นนิ่วในถุง
พุทธหรืออิสลามครับ
อ่ะพุทธเหรอ
น้ำดี
ครับ
ก็ต้องไปทำนิ่วในถุงน้ำดีก่อน
อ่าถ่ายรูปก่อน
พอไปทำนิ่วในถุงน้ำดีปุ๊บไปส่องกล้องดูว่า
ครับอ่ะไปใกล้ๆเลย
เออ
แผลดีไม่ดี ก็ไปเจอเนื้องอก
อ่า สายนี้ฮะสายนี้
ในกระเพาะปัสสาวะก็ต้องทำเนื้องอกกระเพาะปัสสาวะก่อน
อย่าเพิ่งลง
แล้วทีนี้ก็เหลือเหลืออีกอย่างหนึ่งคือเนี่ย
ครับ
ไตฝ่อเนี่ยคือมันต้องตัดทิ้ง
ศูนย์ครับ
จะไม่ให้ขับรถแล้ว คืออายุเยอะแล้วคือถ้าเกิดมีงาน
ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกัน
ถ้าไม่จำเป็นแบบไม่ใช่งานแบบอย่างเงี้ย
ไม่ว่าจะเป็น วิกฤต
หรือว่าเป็นงานผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเราก็จะพยายามไม่รับ
การเมือง
ครับ
ตั้งแต่ปี
เขา
คือจะให้พักผ่อนแต่ว่า
สี่
อ่า
คุณพ่อก็คือแบบว่าอยาก
เก้า
ครับ
จะออกไปร้องเพลงบ้างเจอใครบ้าง
วิกฤตน้ำท่วม
ใช่แล้ว
ตั้งแต่ปีห้าสี่
เราก็เลยต้อง ถ้าได้นะปุ๊บเราจะหยุดงานแล้วก็
แล้วก็ล่าสุด
อ่า
ไปขับรถ
มา
อ่า
มาขับรถให้
วิกฤต
เขาเขาเป็นห่วงคุณพ่อคุณ
โควิด
แล้วก็พอ
แม่มากนะครับ
เราก็ต่อสู้กันมาแล้วก็พัฒนา
พอขับรถให้แล้วก็ขึ้นไปข้างบนด้วย ไปดูแลบนเวทีให้อะไรอย่างเงี้ย
กระบวนการคดี
อ่า
นิดหน่อย
ต่อ
แต่ถ้าแกร้องได้เราก็ปล่อยให้แกร้องไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย ช่วย ช่วยคุมด้วยหมายถึงว่าเรามีผู้ปกครอง
นั้น กิจกรรมจะมีเยอะมากมี
<laughs>
เพื่อกันจะลองลองแล้วเป็นลมหน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ผมตัดให้มันเป็นกลางวันซะไม่งั้น
คนอื่นๆเขาไปกันหมดนะไม่ว่าจะกอดผมหรือหลังผมนะ
เดี๋ยวศิลปินไม่ร้อง
ได้ไหมครับ
แต่ผมยังอยู่ครับ
โอเค
ยังคงกระพันอยู่
ซอมีอะไรจะ
ยังยังทนอยู่
แฟนเพลงก็ยังให้กำลังใจอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ ข้อจำกัดต่างๆของการรับงานส่วนใหญ่ก็มาจากสุขภาพเป็นหลักค่ะ เช่นงดเดินทางไกล เพราะเคยเจอปัญหาว่านั่งรถนานๆแล้วท้องอืดนะคะ เลยต้องปฏิเสธเจ้าภาพไปก่อน ส่วนงานทำขวัญนาคยังรับแต่น้อยลงค่ะ อาศัยส่งต่อให้ลูกศิษย์ที่เป็นนักร้องดังๆได้ทำแทนบ้าง เพราะว่าทำขวัญนาคนั่งนาน สาม ชั่วโมง มากเกินไปสำหรับสุขภาพตอนนี้นะคะ หลังจากนี้จะมีงานของตัวเองค่ะ ในวันที่ ห้า มกราคมวันพรุ่งนี้นะคะ จัดไหว้ครูแล้วก็ครอบครัวนะคะ วันคล้ายวันเกิดของศิลปินแห่งชาติ ชัยชนะ บุญนะโชติกันที่บ้านด้วยค่ะ